พบกันกับอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆวันนี้เนี่ยเอารถ SUV ขนาดกลาง ในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะมาฝากพี่ๆกัน วันนี้มิกกี้จะพาพี่ๆมาดูกันกับ HRV ที่เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย ราคาเนี่ยประหยัดไปเยอะพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีให้เฉพาะคลิปนี้ใครสนใจต้องตามไปดูต่อในคลิปเต็มนะกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เรามาอยู่กันกับอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยมิกกี้พาพี่ๆมาเจอกันกับ SUV ขนาดกลางแล้วอย่างที่แจ้งไปคันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆ พิเศษเฉพาะเดือนนี้มาฝากพี่ๆกันด้วยนะคะ ใครสนใจกำลังนึกจะแบบชั่งใจอยากออกรถมือสองช่วงนี้คือช่วงนาทีทองเลยคุณพี่เดือนนี้โปรโมชั่นแน่นๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันกับรถเข้าใหม่คันนี้นะว่าจะถูกใจพี่ๆกันหรือเปล่านะคะ เสิร์ฟให้ถึงหน้าจอเลย วันนี้เนี่ยมิกกี้พาพี่ๆมาอยู่กันกับตัว Honda HRV ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมากันในตัวรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะ สภาพรถรอบคันก็ต้องมีเก็บงานกันบ้าง เพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะคะ แต่มาดูรอบคันเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีริ้วรอยเลยนะ กระจังหน้าโครเมียมรมดำนะคะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่ รวมถึงไฟตัดหมอกก็ built-in ให้นะคะ ในรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล และคันนี้เนี่ยมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ซึ่งสภาพยังโอเคเลย ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวมุก ตัวช่องไฟคุณพี่มาดูกันชนหน้า แล้วก็ตัวฝากระโปรงช่องไฟเนี่ยรอยต่อนะคะ หรือว่าระยะห่างของเขาค่อนข้างจะเสมอกันทุกจุดเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่เราไม่ควรมองข้ามถ้ามองรถมือสองนะคะ แล้วตัวล้อแม็กเนี่ยเขาได้แม็กลายสวยแบบนี้มากเลยคุณพี่ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นล้ออลอย ห้า รู มีดิสเบรกให้แล้วเรียบร้อยทั้ง สี่ ล้อนะ และยางเนี่ยได้ยางโยโกฮาม่าไปด้วย แต่ว่ายางเขาเป็นปี สองพันสิบเก้า เอางี้โปรโมชั่นแรกเลยคุณพี่สำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจนะคันนี้มิกกี้ให้ไปเลยยางใหม่ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะคุณพี่เอาไปนะคะหนึ่งชุดสี่เส้นเลย ถ้าออกรถกับมิกกี้วันนี้ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ด้านล่างไว้ให้เลยนะคะเผื่อพี่ๆอยากได้โปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะ เบอร์ด้านล่างโทรแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ เรามาดูส่วนถัดไปกันต่อเลยคุณพี่ กระจกมองข้างเขาพับปรับไฟฟ้าได้ มีไฟเลี้ยวให้ในตัว และก็ยังมีในส่วนของตัว Honda Lane Watch ให้อีกต่างหากนะคะ ตัวนี้ Honda มีเรื่องความปลอดภัยมาก็ครบประมาณหนึ่งเลย กุญแจเนี่ยเปิดปิดได้จากทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วมือจับเป็นโครเมียมทั้งสองบานเลยนะคะ มาดูด้านในกัน ตัวแผ่นเพจเลขตัวถังคุณพี่มีนะคะ ให้เรียบร้อย ตรงแน่นอนตามสำเนานะ รถคันนี้ไม่เคยตัดต่อพลิกคว่ำมาไม่เคยชนหนักมา บอกวันที่วันผลิตปีผลิตจด serial number ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูด้านในกันต่อ ถ้าดูโดยรวมด้านในเนี่ยคุณพี่สะอาดกริบมากเลย อันนี้ก็คือปัดฝุ่นมาให้แล้วนะคะ ขั้นตอนหนึ่งเท่านั้นนะคุณพี่ แล้วก็ด้านในเนี่ยตัวพวงมาลัยนะคะ หรือหัวเกียร์ไม่มีรอยที่มันเป็นรอยถลอกรอยขาดเลย เบาะก็เช่นเดียวกัน เบาะนี่คือกริบมาก อันนี้เบาะยังไม่ได้สปาเลยนะพี่ๆ ค่อนข้างจะสภาพสมบูรณ์เลย และสมบูรณ์ไปกว่านั้นคือเรื่องโครงสร้างค่ะ ตัวนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีตัดต่อตัวรถมานะ น็อตเดิมไม่มีขยับเลย ตามซอกตามมุมที่เราเห็นฝุ่นอยู่เนี่ยมิกกี้ทำความสะอาดให้หมดทุกจุดเลยนะ มาดูแผงประตูด้านข้างกันสักนิดนึงนะคะ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตง่ายหน่อยนะ รถมือสองนะคะ เม็ดอาร์คต้องไม่เลือน มีให้เห็นอยู่ทุกจุดนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช่นเดียวกันนะคะ แนะแนวนะคะ guideline สำหรับพี่ๆที่มองหารถมือสองแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูยังไงเนาะ อันนี้ก็คือเนี่ยแหละค่ะ trick เล็กๆนะ แต่ถ้าไม่ต้องไปเสี่ยงไปวัดดวงนะคะ กับรถมือสอง คุณพี่มาหามิกกี้ที่เพชรยนต์ได้เลยค่ะ รถทุกคันเน้นคัดเกรด A มาให้แล้ว ดูจากสภาพที่เห็นกริบมากๆเลยนะ ทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้คุณพี่อยากจะให้ดูนะคะ เม็ดอาร์คโรบอทอะไรอย่างเงี้ย อยู่ครบเลยนี่ สีขาวอาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่รูมันกลมคมกริบเลยนะคะ คันนี้คุณพี่หายจากป้ายแดงไปเยอะเลย แล้วรถปี สองพันสิบเก้า นะ ไมล์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย คันนี้เนี่ยให้ไปอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณพี่ ราคานี้ผ่อนเท่าไหร่คะน้องมิกกี้ เอาไปเลยค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษนะ rate ดอกเบี้ยที่พิเศษยิ่งกว่าไหนๆ ตั้งแต่เปิดมา ยี่สิบห้า ปีนี่คือนาทีทองของพี่ๆเลยค่ะ จากปกติเนี่ยถ้า เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ยเขาอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า นะคะ วันนี้พี่ๆเอาไปเลยอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า เท่านั้น หายไปบาทนึงหรือเกือบหนึ่งบาทเลย ไม่ว่าจะผ่อน สี่ ปี ห้า ปี หก ปีนะคะ พร้อมกับมีประกันเครื่องเกียร์ให้สูงสุดถึง สอง ปีกันเลยนะใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นนี้คุณพี่จะตกผ่อนอยู่แค่เดือนละ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นนะ กดยกโทรศัพท์นะคะ เข้ามาทักทายกันได้เลย บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนคุณพี่ มาดูด้านในกันก่อน นี่พวกหัวน็อตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าถาดฝาท้ายเขายังไม่ได้ใช้ เขามาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ หุ้มพลาสติกมาแกะก็เหมือนได้ใหม่เลย แล้วตัวโครงสร้างเนี่ยฝาท้ายนะคะ เขาก็ไม่มีตัวน็อตขยับเลย รูกลมคมกริบเลยนะพี่ๆ สภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้านท้ายเขาเนี่ยตัวไฟเขาได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ไฟเบรกให้ และคันนี้ก็มีกล้องถอยให้ด้วยพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกต่างหากเนาะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทหรือผ่อนนะคะ เอาเข้าๆง่ายๆแบบไม่ใช้เงินออกรถอยู่ที่เดือนละ เก้าพันสองร้อย เท่านั้นคุณพี่ ดูเส้นสันตัวรถ ด้านหน้าด้านหลังช่องไฟเสมอกันทุกจุดเลย ไม่เคยโดนชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ คันนี้คัดมาให้แล้วนะคะ โดยจัดซื้อผู้เชี่ยวชาญของเพชรยนต์นะคุณพี่ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ จะซื้อสดก็คุ้มนะเนี่ยตัวเบาะนะคะ เขาเป็นรถอเนกประสงค์ พับปรับฟังก์ชันการใช้งานได้เยอะมากๆเลย อันนี้ก็พับไว้ให้นะคะ ดูประมาณนึงละ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ นี่ใช้งานง่ายมากๆนะคะผ้ายางรองพื้นมีเบาะคือกริปฟองน้ำตึงนะคะ ตึงเปรี้ยเลยแน่นมากนะคุณพี่อ่ะ มาดูกันต่อด้านหน้านะคะ จัดมาเลยสำหรับด้านในเนี่ย ตัวของคนขับ เบาะเขาจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยสำหรับรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคุณพี่ ตัวเบาะของคนขับเนี่ยก็มีรอยย่นเล็กน้อย อันนี้เราสปาให้กันได้ แอร์แบ็กมีรอบคันนะคะ หก ใบ แล้วก็ดูสครับเพจเขายังไม่ได้แกะด้วยนะคุณพี่ ทั้งสองฝั่งเลยรอบคันเลยนะคะ แล้วก็แผงประตูด้านข้าง ตรงนี้เนี่ยเห็นเป็นคราบสกปรกเล็กน้อย เราทำสปาทำความสะอาดให้ได้นะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน ออโต้คู่หน้านะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ ปรับพับไฟฟ้ากระจกมองข้างได้นะ จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้พี่ๆชมกันสักนิดหนึ่งนะ เครื่องยนต์แน่นเครื่องยนต์ดีค่ะ ยางรองแท่นเครื่องไม่มีหลวมเลย สตาร์ททีเดียวอยู่ด้วยคุณพี่ดูเครื่องยนต์ดีขนาดไหน นี่เลยนะคะ ทีเดียวเอาอยู่เนี่ย หน้าจอเป็นมาตรวัดเรืองแสงนะ แล้วก็บอกในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ได้ตัวพวงมาลัยนะคุณพี่สภาพกริบเลย มีทั้งตัว Cruise Control ให้ได้ใช้งานนะคะ แล้วก็รับสายโทรวาง พร้อมกับ Paddle Shift ให้เล่นนะหลังคอพวงมาลัย ไฟหน้าตั้งออโต้ได้ด้วยนะคะพี่ๆ แล้วก็มีในส่วนของ Honda Lane Watch นี่ เขาใช้งานแบบนี้มันจะขึ้นโชว์หน้าจอนะคะ ก็ง่ายและสะดวกต่อการจอดนะ เวลาจอดเทียบฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีมุมมองจุดอับสายตานะคะ ที่เราเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่ แล้วก็มาดูกันต่อ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ตั้งปรับออโต้ได้ แล้วหัวเกียร์เนี่ย สภาพกริบเลย เป็นเกียร์อัตโนมัติที่มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบ auto brake hold ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกันกับนี่เลย กระจกมองหลังเขาได้เป็นตัดแสงอัตโนมัติ พร้อมมีกล้องบันทึกภาพนะคะ เดินสายแล้วก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย เอาเรียกได้ง่าย ๆว่า ถ้าคันนี้สปาเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย เอาไปขับอย่างเดียวได้เลยนะคุณพี่ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ขณะสตาร์ทรถอยู่เลยว่าห้องเครื่องเนี่ยจะสภาพเป็นยังไงนะคุณพี่ ย้ำอีกทีโปรโมชั่นนี้นะคะ ถึงสิ้นเดือนสิงหานี้เท่านั้นกับเรทดอกเบี้ยพิเศษ ที่ไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็ได้ที่เพชรยนต์ที่เดียวเท่านั้นนะคุณพี่ สนใจติดต่อกดโทรนะคะ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ มาดูกันต่อค่ะ ด้านในมา อันนี้นะคะจะเป็นสภาพห้องเครื่อง แบบยังไม่ได้ล้างนะคุณพี่ยังไม่ได้สปากันนะคะ เอามาให้โชว์แบบดิบๆเรียวๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ ตัวรถเนี่ยก็ค่อนข้างจะสภาพสมบูรณ์เลยนะพี่ๆห้องเครื่องตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ไม่มีสั่นไม่มีหลวมเลย แล้วก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วค่ะ ตัวนี้ สภาพสมบูรณ์มากนะคุณพี่ เดินรอบนิ่งกริบเลย แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คหรือว่าจุด mark คิว ซี แต้มสีเนี่ยเขามีให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ รวมไปถึงตัวฝากระโปรง คราบสกปรกเห็นได้ชัด แต่ว่าจะเห็นว่าหัวน็อตมันก็ยังคมอยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสะอาดเนี่ยเราดูแลให้ก่อนปล่อยก่อนส่งมอบอยู่แล้ว รวมถึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยเช็คแบตเตอรี่กรองแอร์ดูแลให้ครบวงจรเลยค่ะ ที่นี่ที่เพชรยนต์นะคุณพี่ เอาว่าพี่ๆจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะ วันรับรถคือพี่เอาไปใช้กันงานยาวๆได้เลยนะ คุณพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มละ เพราะว่าเราดูแลให้หมดเลยนะคะ ครบจบ บอกเลยว่าคันนี้ในเดือนนี้คุ้มแน่นอนกับราคาแค่ ห้าแสนกลางๆนะคะ กับเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคุณพี่ เริ่มต้นเนี่ยอยู่ได้ถูกสุดอยู่ สองจุดสามเก้า สำหรับ สี่ ปีเลยนะ หรือใครอยากจะซื้อสดนะคะมิกกี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆให้เหมือนกัน เบอร์ด้านล่างมิกกี้เพชรยนต์นะคะคุณพี่ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันกับอัปเดตรถเข้าใหม่แบบนี้กันเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างหรือกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย